สวัสดีจ้าเลยาชาแนลชะนีมีช่องกลับมาอีกแล้วจ้า หลังจากที่เราเรียนจบ sklon ที่หนึ่งเรื่องของคำสรรพนามไปแล้วนะจ๊ะ แล้วก็คำถามที่เราใส่ในสรรพนามก็คือ Kdo และใคร เราจะมาพูดถึง kdo และใครใช้ยังไงนะคะ Kdo ก็คือถามถึงสิ่งมีชีวิต เช่น คน สัตว์ เสียชีวิตก็ถามได้นะ เพราะว่าเป็นสิ่งมีชีวิตมาก่อนนะจ๊ะ ตั้งคำถามก็คือ Kdo je to Kdo je to คนมาเคาะประตู เราอยู่ในบ้านก๊อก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 เราอยู่ในบ้าน Kdo je to ตอบก็คือ Jaz sem หรือว่าเอ่อ Sem เลยา แต่ถ้าเราถามถึงคนอื่นก็ Kdo je to To je เลยา เราถามถึงบุคคลที่สามก็ได้นะคะ ต่อไปใครก็คือถามถึงสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งของ ผลไม้พืชผักอะไรก็ได้ค่ะ ที่ไม่มีชีวิตเนาะ เวลาใช้คำถามก็คือ Kaj je to นั่นคืออะไร Kaj je to เวลาตอบ To je miza นั่นคือโต๊ะ To je stol นั่นคือเก้าอี้ To je računalnik นั่นคือคอมพิวเตอร์ Kaj je to To je televizija ก็คือกฎของข้อหนึ่ง เราตอบถามตรงก็คือตอบตรง ถามอะไรก็คือตอบอันนั้นนะคะ Kdo je to To je Kaj je to To je ใส่ชื่อลงไปเลยค่ะ ถามถึงอะไรตอบอันนั้น ครูผู้หญิงครูผู้ชาย คนชื่อนั้นชื่อนี้ เจอกันอีกทีหน้านะคะ ง่ายๆค่ะ